อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของเมาท์เรนเนียนะครับที่ เป็นธรรมชาติ ที่สวยงามไปอีกแบบหนึ่ง มีดอกไม้หลากหลายสีสันขึ้นสลับกันอยู่ และก็สลับกับ เนินเขาที่มีหิมะปกคลุม ถึงแม้จะมีอยู่เพียงไม่มากแต่ก็ เป็นหิมะพันปีฮะหมายถึงว่าเกาะติดอยู่บนยอดเขาเนี่ยเป็นพันๆปีมาแล้ว สามารถจะมองเห็นจากสีขาวก็เริ่มมีสีฟ้าเริ่มมีสีเขียวแจ่มๆ เพราะฉะนั้นก็เป็นธรรมชาติ เป็นแอ่งธรรมชาติที่สวยงาม บริเวณรอบๆมองไปไกลจนเห็นทิศทางเดินขึ้นมา ที่จริงทางขึ้นเมาท์เรนเนียก็มีอยู่หลายเส้นทาง วันนี้เลือกเส้นทางที่มีคนน้อยที่สุด ทุกครั้งที่มาในช่วงนี้จะพยายามเลือกเส้นทางที่ มีคนเดินน้อยที่สุดเพื่อเป็นการป้องกันตัวเอง เพราะว่าเชื้อไวรัสนั้นยังคงระบาดอยู่ และที่สำคัญคือเชื้อไวรัสเนี่ยเขาไม่ได้เลือก ว่าจะเป็นคนดีคนไม่ดี เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายคนรวยคนจน ใครที่ประมาทและเปิดโอกาสให้เขาแทรกแซงร่างกายได้ คนนั้นก็จะโดนเชื้อไวรัสทำร้ายทันที เพราะฉะนั้นก็จะต้องระมัดระวัง อันนี้ก็ให้ท่านได้เห็นถึงเส้นทางของ เส้นทางหนึ่งที่จะเดินขึ้นไปสู่ยอดของเมาท์เรนเนีย ตอนนี้ก็เป็นสายธารสายเล็กๆที่เป็นกระแสน้ำซึ่งไหลมาจาก การละลายของหิมะบนยอดเขาเมาท์เรนเนีย บริเวณ ใกล้ๆก็จะมีต้นไม้ และก็ดอกไม้ดอกสีชมพูขึ้นอย่างสวยงาม เป็นลำธารของน้ำตก สายเล็กๆที่ไหลลดหลั่นลงมา ซึ่งก็เป็นภาพที่สวยงามน่าดูน่าชม เป็นภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจทีเดียว นี่คือความงดงามตามธรรมชาติท่านทั้งหลาย ที่จะเป็นมายาก็เป็นมายาตามธรรมชาติที่เกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัย ไม่ได้มีเจตนาที่จะหลอกใคร ที่จะทำให้ใครต้องสุขหรือก็ทุกข์ สุขทุกข์ก็อยู่ที่เราปรุงตัวเราเองเท่านั้นแหละท่านทั้งหลาย เรียนรู้ จากตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรส ก็ทำให้เรารู้ว่า สุขทุกข์อยู่ที่ใจเราทั้งนั้นเอง ธรรมชาติเขาก็ทำหน้าที่ของเขา ตามระบบของเขา อันนี้เป็นเนินที่อยู่ใกล้ๆ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเจอ เจ้าที่ประจำภูเขานะฮะ จำชื่อไม่ได้เลยว่าเรียกว่าอะไรตอนนี้กำลัง กินดอกไม้อยู่ ก็คงจะ รีบ สร้าง ไขมันหรือเตรียมความพร้อมของร่างกายที่ จะรองรับหน้าหนาวซึ่งจะมาเยือนในอีกไม่นานนี้นะฮะ ก็เป็นภาพกิจกรรมที่น่ารัก ก็เป็นสีสันของภูเขาโมเรเนีย ตอนนี้นำทุกท่านมาชม น้อง มามอต ตัวเล็กๆนะตอนนี้เห็นกิน หญ้าอยู่สองตัว นี่คือตัวแรก และก็นั่นเป็นอีกตัวอยู่ไกลๆอันนี้ก็เป็นบริเวณของมอเรเนีย เป็นภาพในมุมกว้าง ก็สวยงามแปลกตาอีกแบบหนึ่ง อันนี้เป็นช่วงที่เดินลงแล้ว พอดีเห็นภาพ เจ้าตัวเล็กสองตัวนี้ก็ อดที่จะมาถ่ายภาพถ่ายวิดีโอไม่ได้ มันเป็นภาพที่น่ารักจริงๆโอเคสวยงามมากๆ